นะ อย่างพระเจ้าบอกผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตรเห็นใครให้ทานอย่าไปห้าม แต่โยมบอกอานิสงส์เขาได้ถ้าเขากำลังให้ผิดเพราะพระเจ้าบอกให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ นะสักการะบุคคลที่ควรสักการะเคารพบุคคลที่ควรเคารพ นะ นั้นต้องเป็นบุคคลที่สมควรนะ นี้การให้ทาน จะให้อย่างไร นะพระเจ้าประเสนทิโกศลถามนะพระเจ้าบอกศรัทธาที่ไหน ให้ทำที่นั่น แต่การจะได้มากได้น้อยนั้นก็ต้องพูดแยกไปอีกพระองค์ก็แยกตั้งแต่เรื่องการให้ทานกับสัตว์ ให้ทานกับคน นะ ทุศีลมีศีลนะปราศจากกามเป็นอริยะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นะให้กับอริยะเนี่ย นะมากกว่าแสนโกฏเท่าตัว ประมาณไม่ได้เลย นะเพราะนั้น เรา <coughs> ให้ทานกับสัตว์ได้ไหมได้แต่มันน้อย ซึ่งพระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อ นะน้ำล้างหม้อแล้วนะไม่ใช้แล้วเทไปแต่เจตนาหวังจะให้สัตว์เล็กๆในน้ำคลำได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน นะทำกับมนุษย์ก็ได้ แต่เรารู้ไหมมนุษย์มีศีลไหมเป็นทักขิเนยบุคคลไหมอย่างนี้ นะ นั้นขนาดสมัยก่อนพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมาก แจกถาดเงินถาดทอง แปดหมื่นสี่พัน ถาดเงิน แปดหมื่นสี่พัน ถาดกับคนเป็นร้อยเป็นพัน พระองค์นึกว่าพระองค์ได้มหาทานชั้นเลิศ บอกว่าครั้งนั้นไม่มีทักขิเนยบุคคลมาเป็นผู้รับทานเลยสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้นะ แล้วพระองค์ก็ไล่ลำดับมานะอริยบุคคลไล่มาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้จนทั้งการสร้างกุฏิ การรักษาศีลนะการเจริญภาวนาเราเห็นความเป็นอนิจจัง อย่างนี้